อ่ะ เราจะพูดกันเรื่องนี้เงินลงทุนก่อนจบ เงินลงทุนนั้นมีอะไรบ้าง เงินลงทุนนั้นแบ่งออกเอาแบ่งออกเป็นกลุ่มใหญ่ๆก่อน เงินลงทุนแบบ หมุนเวียนก่อนเอาแบบใหญ่ๆนะหมุนเวียนกับระยะยาว คือไอ้หมุนเวียนก็คือหนึ่งปีระยะยาวก็คือเกินหนึ่งปีคราวนี้ไม่ว่าจะเป็นหมุนเวียนหรือระยะยาวนั้นผมจะจำได้เป็นอย่างนี้นะ ตัวที่หนึ่งก็คือเงินลงทุน เพื่อค้า เพื่อขาย เงินลงทุนทั่วไป ตราสาร หนี้ ที่จะถือ จนครบกำหนด เพื่อค้าเพื่อขาย ตราสารหนี้ที่จะถือจนครบกำหนด ข้างหน้าคือเงินลงทุนนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละตัวมันต่างยังไงบ้าง เงิน ลงทุน ดูพอยต์ของมันนะ เงินลงทุนเพื่อค้า เราตั้งใจถือมันเอาไว้ เพื่ออะไร เข้าใจปะเนี่ย เงินลงทุนน่ะเอาเข้าใจคำว่าเงินลงทุนก่อนป่ะ ก่อนจะไปพูดถึง ลักษณะต่างๆของเงินลงทุนเข้าใจว่าเงินลงทุนป่ะ เงินลงทุนคือ การที่เรามีเงินและเราไปซื้อหุ้นของบริษัทอื่นๆมาโดยที่เราหวังจะได้ผลตอบแทนจากการซื้อหุ้นนั้น ในมุมมองของเราที่ไปซื้อหุ้นของเขาเนี่ย เงินที่เราไปจ่ายเงินซื้อหุ้นของเขาเราเรียกว่าเงินลงทุนในสมุดบัญชีของเรา สมมติเธอเป็นของบริษัทเนี่ยผมมีตังค์ผมก็ไปซื้อหุ้นของบริษัทเธอบริษัทเธอบริษัทเธอ เวลาลงบัญชีในสมุดบัญชีของผมผมจะเรียกหุ้นที่ผมซื้อพวกเธอว่าเงินลงทุน โดยผมหวังอะไรจากเงินลงทุนที่ผมไปซื้อมา แยกออกสองประเภทเอ้ยอะไร เราจะไม่พูดถึง capital gain capital gain ก็คือไอ้พวกที่เก็งกำไรซื้อมาแล้วขายไปในราคาที่แพงกว่าเดิมเขาเรียกว่าส่วนต่างกำไรอันนี้เราไม่พูดถึงนะในทางเรียนเราจะไม่พูดถึง ในทางบัญชีนั้นเราจะไม่พูดถึง capital gain เราพูดถึงว่าเราต้องการเป็นนักลงทุนระยะยาว คือไม่ได้ซื้อมาเพื่อเก็งกำไร การที่เราไปซื้อเงินลงทุนนั้นเราต้องดูด้วยว่าเราซื้อเงินลงทุนอะไรเงินลงทุนนั้นก็จะมีสองประเภทคือตราสาร ทุน กับตราสารหนี้ ตราสารทุนคืออะไรหุ้นสามัญ กับหุ้นบุริมสิทธิ์ ตราสารหนี้คืออะไรก็คือหุ้นกู้ นี่ไอ้ที่เราเรียกว่าเงินลงทุนเนี่ย ในทางในทางอะไรเนี่ยในทางธุรกิจเนี่ยเขาเรียกตราสารทุนตราสารหนี้กันในทางธุรกิจนะไอ้พวกเล่นหุ้นก็จะเรียกตราสารทุนตราสารหนี้ แต่ไอ้นักบัญชีอย่างเราเนี่ยแปลงให้คำว่าตราสารทุนตราสารหนี้เนี่ยเป็นชื่อในทางบัญชีเพื่อค้าเพื่อขายทั่วไปตราสารหนี้ที่ถือครบกำหนดอันนี้เป็นชื่อทางบัญชีที่เราจะต้องลงบัญชีกัน ไอ้นี่เป็นชื่อทางธุรกิจ อ่ะตราสารทุน ซื้อแล้วหวังผลประโยชน์อะไรจากการซื้อตราสารทุน เงินปันผลอ่ะระบุไปด้วยนะ ต้องการผลประโยชน์จากตราสารทุนไม่ว่าจะเป็นสามัญหรือบุริมสิทธิ์ก็คือเงินปันผล ถ้าบริษัทมีกำไรก็จะจ่ายเงินผลให้เรามากไม่มีกำไรก็ไม่จ่าย แต่โดยปกติแล้วก็จะมีการกำหนดเอาไว้แล้วว่าจะจ่ายกี่เปอร์เซ็นต์จากกำไร นะกำไรมากก็ได้มากกำไรน้อยได้น้อยเงินปันผล หรือบางที ไม่มีกำไรก็ไม่จ่าย หรือมีกำไรแต่บอกว่าจะต้องขยายกิจการ ไปสร้างโรงงานสร้างอะไรเยอะๆก็อาจจะบอกว่าปีนี้ไม่จ่ายนะเอาเงินไปขยายกิจการเพื่อความร่ำรวยในอนาคต ก็ไม่จ่าย นะ ต่อไปตราสารหนี้ไปซื้อตราสารหนี้มาเนี่ยจากในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็คือหุ้นเหมือนกันเนี่ยแต่เราเรียกว่าตราสารหนี้ผลตอบแทนที่เราจะได้รับจากการถือตราสารหนี้ก็คือ ดอกเบี้ย ดอกเบี้ยดังนั้นผลตอบแทนไม่เหมือนกันนะตราสารทุนกับตราสารหนี้ในผลตอบแทนแตกต่างกัน ตราสารหนี้หรือดอกเบี้ยที่เราได้รับนั้นได้ทุกปี ตามที่เขากำหนดเลย นะส่วนไอ้ตราสารทุนหรือเงินผลนั้นอาจไม่ได้บางปีก็ได้ถ้าเขาไม่มีกำไร แต่ตราสารหนี้ไม่ว่าจะมีกำไรหรือขาดทุนต้องจ่ายเป็นเสมือนเจ้าหนี้ ต้องจ่ายให้กับเขา อ่ะกลับมาที่นักบัญชีของเรา ไอ้ตราสารหนี้หรือตราสารทุนนั้นเราจะเรียกตามประเภทอันนี้แต่ละประเภทนั้นเดี๋ยวผมจะพูดนะตัวแรกเงินลงทุนเพื่อค้า จุดมุ่งหมายของการที่เราถือเงินลงทุนเพื่อค้าเนี่ยเราต้องรู้ว่าเราซื้อมันมาเพื่อเก็งกำไร คือซื้อแล้วจะขายทันทีอ่ะ อายุของมันส่วนมากเราจะถือไม่เกินสามเดือนหรอกแต่ในทางทฤษฎีแล้วบอกว่าถือไม่เกินหนึ่งปีเท่านั้นเพื่อค้า ถือระยะสั้นไม่เกินหนึ่งปี ถ้าราคาดีขายเลยไม่ได้มีความคาดหวังว่าจะถือนานๆเขาเรียกว่าเพื่อค้า มีจุดประสงค์ว่าถ้าราคาแพงจะรีบขายเรียกว่าเพื่อค้า จุดประสงค์มั่นคงแน่นอนเลยว่าราคาแพงจะขาย ส่วนเผื่อขาย ความตั้งใจถือนั้นไม่แน่นอน อาจจะถือระยะสั้นหรือถือระยะยาวก็ได้หรือเราง่ายๆก็คือเผื่อขายนั้นความตั้งใจถือนั้นไม่แน่นอน ระยะสั้นหรือระยะยาวก็ได้ เผื่อขายจะต่างจากเพื่อค้านะเพื่อค้านั้นชัดเจนถือไม่ถึงปีแต่เผื่อขายนั้นอาจจะเกินปี ต่อไปเงินลงทุนทั่วไป เงินลงทุนทั่วไปเนี่ยจะเป็นเงินลงทุน ที่ไปซื้อแล้วไม่ได้ซื้อขายกันในตลาดหลักทรัพย์ ไอ้พวกเนี้ยเขาเรียกว่าซื้อขาย ในตลาดหลักทรัพย์ ส่วนเงินลงทุนทั่วไปนั้นเหมือนกับว่าผมเนี่ย เป็นนักเล่นหุ้นใช่ไหม กีรตา จารุการบ้านเธอมีบริษัท แต่บ้านเธอเป็นบริษัทที่ไม่ได้เข้าตลาดหลักทรัพย์ ผมอะไปขอซื้อหุ้นบริษัทพวกเธอ พอผมซื้อเนี่ยผมจะมาลงบัญชีในสมุดบัญชีของผมผมจะเรียกเงินลงทุนที่ผมซื้อบริษัทของเธอว่าเงินลงทุนทั่วไปเท่านั้น เงินลงทุนทั่วไปก็คือบริษัทที่มันไม่ได้อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เราไปซื้อมานะ ส่วนไอ้พวกเงินลงทุนเพื่อค้าเพื่อขายเนี่ยคือมันซื้อกันในตลาดหลักทรัพย์ มีราคาตลาดที่แน่นอน ส่วนเงินลงทุนทั่วไปนั้น ก็คือถือไว้ชั่วกับชั่วกัน ผมไปซื้อหุ้นของบริษัทบ้านเธอผมก็ถือไว้ตลอด ต่อไปตราสารหนี้ที่ถือจนครบกำหนดก็คือมันก็คือตราสารหนี้เนี่ยแหละแต่ว่า จะถือมันจนมันครบอายุเลยอ่ะเช่นตราสารหนี้อาจจะมีห้าปีอายุสิบปียี่สิบปีมันมีอายุเท่าไหร่เราจะถือจนครบเลยเราจะทยอยรับดอกเบี้ยมันทุกๆปีทุกๆปีจนครบและจะไม่ขายก่อนกำหนดด้วยนะถ้าเราตั้งใจว่าจะถือจนครบกำหนดก็ต้องจัดอยู่ในประเภทนี้ ถือจนครบกำหนดมัน อ่าคราวนี้มาเข้าสู่ point สี่ตัวนี้ หลักการต่างกันอยู่แค่เพียงว่า เพื่อค้าเพื่อขายสองตัวนี้นะ เพื่อค้าเพื่อขายเนี่ย เพื่อค้าเนี่ยก็มีตราสารทุน ตราสารหนี้ ไอ้ตัวนี้ก็มีตราสารทุนตราสารหนี้เข้าใจปะ เพื่อค้าเนี่ยจะเป็นตราสารทุนหรือตราสารหนี้ก็ได้เพื่อขายตราสารทุนหรือตราสารหนี้ก็ได้แล้วแต่ แต่ไอ้เงินลงทุนทั่วไปเนี่ยมันคือตราสารทุน มันก็คือหุ้นสามัญอ่ะ ส่วนตราสารหนี้ที่ถือจนครบกำหนดก็คือตราสารหนี้ แต่เพื่อค้าเพื่อขายนั้นเป็นได้ทั้งสองแบบ เธอฟังผมไม่ดีนะ เพื่อค้ากับเพื่อขายเป็นเงินลงทุนที่ซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ ดังนั้นพอถึงตอนสิ้นปี ถึงตอนสิ้นปีเมื่อไหร่นะ บริษัทจะต้องปรับมูลค่า ปรับราคา ไปหาราคา ยุติธรรมเสมอยุติธรรมหรือราคาตลาดณตอนสิ้นปีเสมอเลยเฉพาะไอ้สองตัวนี้นะ เพื่อค้ากับเพื่อขายเป็นหลักทรัพย์ที่ซื้อขายกันในตลาดหลักทรัพย์ดังนั้นเมื่อมันซื้อขายกันในตลาดหลักทรัพย์ราคาจะมีขึ้นมีลงทุกวัน แต่อย่างไรก็ตามนักบัญชีเนี่ยพอเวลาปิดงบเนี่ยจะต้องปรับราคาที่อยู่ในสมุดบัญชีของตนเนี่ยให้เป็นราคาตลาดณวันที่ปิดงบ ปรับยังไงเช่น สมมุติว่าหุ้นของเราที่เราบันทึกมีอยู่สิบบาทแต่ตลาดตอนนี้บอกว่ามีอยู่สิบสองดังนั้นข้อนี้ปรับเพิ่ม สองบาท ปรับเพิ่มสองบาท ปรับจากราคาบัญชีที่เราบันทึกไว้ให้เป็นราคายุติธรรมซะ อ่ะเอาใหม่ ถ้าราคายุติธรรมบอกว่ามีอยู่สามบาท ข้อนี้เป็นไง ปรับลด ปรับลดเจ็ดบาท สรุปได้สองตัวนี้นะปรับไปหาราคาตลาดเสมอตอนสิ้นปี ไอ้พวกนี้ปรับไหม ไม่ปรับปรับเฉพาะเพื่อค้าเพื่อขายเท่านั้น อีกนิดนึงก่อนจบสำหรับเรื่องนี้ ฟังให้ดี เวลาปรับเนี่ยเราก็คำนวณเหมือนกันแหละปรับเพิ่มปรับลด แต่ ที่อยู่ของผลต่างนั้นไอ้สองตัวนี้แตกต่างกัน ดูนะเพื่อค้าผลต่างนั้นจะเข้าที่งบกำไรขาดทุน ถือเป็นรายได้หรือค่าใช้จ่ายก็แล้วแต่กรณีไป ส่วนเผื่อขายนั้นจะเข้าที่ บัญชี ส่วนผู้ ถือหุ้น ก็คือหมวดที่สามอันนี้เข้าที่หมวดสี่หรือหมวดห้าก็แล้วแต่ ที่อยู่แตกต่างกัน ที่อยู่แตกต่างกัน แล้วเธอรู้ไหมว่ามันจะเข้าสี่หรือห้าดูยังไงอ่ะตัวอย่างนี้เข้าสี่หรือเข้าห้า
เข้า
ตัวอย่างนี้เข้าสี่หรือเข้าห้า
เข้าห้า
เพื่อค้าเนี่ย รู้ได้ไงเข้าห้าเพราะมันปรับลดมูลค่าของเราลดลงถือเป็นค่าใช้จ่ายปรับลดก็เลยเข้าห้าเข้าบัญชีค่าใช้จ่ายที่ผมบอกเนี่ยจะเข้ารายได้หรือค่าใช้จ่ายก็ได้แต่ข้อนี้ ปรับลดลงแปลว่าสินทรัพย์ลดลงก็แปลว่าเป็นค่าใช้จ่าย แต่ถ้าเกิดสินทรัพย์ของเราปรับเพิ่มขึ้นถือเป็นรายได้ นะเพื่อค้าเนี่ยอาจจะเป็นรายได้หรือค่าใช้จ่ายก็ได้แล้วแต่ว่าปรับเพิ่มหรือปรับลดถ้ามูลค่าสินทรัพย์ปรับเพิ่มถือเป็นรายได้ถ้าสินทรัพย์ปรับลดถือเป็นค่าใช้จ่ายแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นรายได้หรือค่าใช้จ่ายจะอยู่ในงบกำไรขาดทุนนะ แต่ถ้าเผื่อขายเมื่อไหร่ เข้าบัญชี ทุนหรือส่วนของผู้ถือหุ้นบัญชีหมวดสามเลย จำให้ดี